ท่านยังอยู่ในรายการ ThodRaHat ความสำเร็จครับ ซึ่งวันนี้กำลังมาเผยครับว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ทิศทางการตลาดของ Giffarine นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อที่จะสนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ Giffarine มีอย่างมากมาย บริษัทเตรียมความพร้อมให้อย่างเต็มที่ครับ ไปดูกันต่อครับว่าจะมีอะไรบ้างเพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายในการดำเนินธุรกิจ Giffarine เชิญรับชมได้เลยครับ
เราก็มาดูในส่วนของ Giffarine ครับคุณหมอแน่นอนที่สุดว่า next step ของ Giffarine คุณหมอเนี่ยเป็นคนหมุนเร็วพอกับโลกเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ในที่ประชุมคุณหมอนี่เป็นคนอัปเดต คือหมายความว่าเทรนด์การตลาดคุณหมอต้อยจะเป็นคนที่นำมาพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าเราสร้างความคึกคักของตลาดก่อน ในช่วงของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราจุดประกายเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการ ในสิ่งที่ตัวเองสร้างและสร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของจากภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ ส่งผลอะไรครับ อันดับแรกมียอดการสมัครใหม่ สถิติในช่วงที่มีภาพยนตร์โฆษณา ทีมงานของหลาย ๆ ท่านมีการขยายตัว มีการเติบโตมากขึ้น อันที่2ครับ มีนักธุรกิจที่อาจจะเคยสมัครแล้ว และไม่ค่อยได้รับข้อมูลเนี่ยกลับเข้ามาทำธุรกิจมากขึ้น และอันที่3ก็คือมีdownline ของทุก ๆ ท่านเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาทำธุรกิจ Giffarine อีกครั้งหนึ่งจริงไหมครับ จากภาพยนตร์โฆษณา อันนี้คือเขาเรียกว่าการกระตุ้นตลาดในระลอกที่ 1
คือเมื่อวานนี้นะคะหมอได้ไปบรรยายให้ภาคส่วนราชการนะคะและคนที่ฟังหมอบรรยายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ระดับสูง ทีเดียวนะคะหลายๆท่านหลายๆท่านไม่รู้จักขายตรงหรอกค่ะแต่ท่านบอกว่าชอบโฆษณาเพราะว่ามันจี้หัวใจ
ครับ
ผมเนี่ยอายุจะ60แล้วลึกๆในใจเนี่ยถามตัวเองเสมอว่าอยากเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
อืม
แล้วก็ตอบตัวเองทุกวันว่าอยากแต่ไม่ได้เริ่มสักทีจนใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ย
อืมครับ
นะคะเขาบอกว่าหมอประโยคนี้มันใช่นะแต่คนของคุณหมอเนี่ยต้องหาคนอย่างผมให้เจอ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าขอให้ทุกท่านมั่นใจนะว่าถ้าวันนี้เรารุกไปข้างหน้าด้วยความพร้อมเนี่ยยังมีคนอีกมากมายเขารอท่านอยู่จริงๆเขารอท่านอธิบายเขารอท่านพามาที่ Giffarine และทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นและเขาก็พร้อมที่จะอยู่กับท่านทำงานเป็น downline ของท่านในฐานะเจ้าของด้วยนะคะเชื่อไหมคะ นะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ต้องบอกว่าออกอากาศไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็คือรายการ Gift for Life ไม่ทราบว่าในห้องนี้มีท่านใดได้มีโอกาสชมบ้างไหมครับ มี
ช่อง 9ค่ะ
บ้างยก ช่อง 9 นะครับ ต้องบอกว่าเราเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่เราทดลองการออกอากาศ แต่เราคงไม่ได้มาพูดเรื่องของ Giffarine นะครับ แต่เราอธิบายเรื่องของวิธีการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิต ซึ่งรายการนี้ก็จะออกอากาศทุกๆวันอาทิตย์ช่อง 9 ตั้งแต่เวลาท่านเปิดทีวีไว้ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ เพราะบางทีเวลาจะไม่เป๊ะถูกไหมครับนั้น 2 ทุ่ม 15 2 ทุ่ม 10 เนี่ยก็จะเป็นช่วงรายการนี้ครับ
อันนี้เป็นการสร้างแบรนด์ของ Giffarine ค่ะหมอจะไม่พูดเรื่อง Giffarine หมอไม่ได้สอนคนเรื่อง Giffarine เพราะว่าเขาเป็นฟรีทีวีค่ะช่อง 3ช่อง5ช่อง7ช่อง9เนี่ยเราไม่สามารถจะมานั่งพูดโฆษณาของเราได้เพราะนี่ไม่ใช่เนื้อที่ของการโฆษณา
ครับ
แต่หมอจะสามารถอธิบายแนวคิด วิธีการตัดสินใจ และการแก้ปัญหาสำหรับคนทั้งหมดได้ และทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับมาในความเป็นตัวตนของ Giffarine ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นรายการทีวีของพวกเรานะครับ
ค่ะ
อันดับต่อมาครับ ในไตรมาสที่3เนี่ย โครงการนี้ก็จะเริ่มเขาเรียกว่า on tour ครับคุณหมอ คือไปตามภูมิภาคต่างๆ แล้วก็ไปตามศูนย์ต่างๆ อย่างที่บอกว่าโครงการ 3 เดือนแสน 4 เดือนล้านเนี่ย เป็นโครงการที่เราอยากจะนำเสนอวิธีการทำงานให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน แล้วก็ทำให้เรามีวิธีการพูดคุยหรือเชิญคนเข้ามาสู่ธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับ
คือหลักสูตรนี้เราคุยกันในห้องนี้หลายหนแล้วนะคะ แต่หมอจะบอกอัปเดตว่าความสำเร็จเนี่ยมากจริงๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้นักธุรกิจของภาคเหนือตอนบนนักธุรกิจในภาคอีสาน
ครับ
และส่วนหนึ่งของศูนย์ดอนเมืองเนี่ยนะคะ ได้เคยมารับฟังหลักสูตรนี้เต็มหลักสูตร 3 วันแล้ว มีผู้เอาไปทำงานจริง
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติเรียกว่าสามารถสร้างคนที่เข้ามาและตัดสินใจจะเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้มากมายนะคะ ลึกๆวันนี้ค่ะอาจารย์เอก มันอยู่ที่ว่ามันคล้ายๆกับว่าพวกเราเนี่ยพยายามจะไปเปิดใจคน เหมือนมันมีรูกุญแจ หน้าที่ของเราคือต้องหากุญแจให้เหมาะสมอะ
ครับ
ถ้าเราใช้กุญแจผิดเราไขประตูไม่ได้นะคะ และวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านต้องทำความเข้าใจมากที่สุดก็คือ คนที่ยังไม่ใช่ Giffarine คนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจแบบของเรา เขาคิดอะไรอยู่ เขากลัวอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาชอบอะไร อะไรเป็นประโยคที่จะถูกใจเขา อะไรเป็นประโยคที่เขาจะต่อต้าน หน้าที่ของเราวันนี้ท่องสคริปต์ไม่ได้ แต่ต้องไปเล่าเรื่องและพยายามจะศึกษาสังเกตว่าคนที่คุยกับเราเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะ หลักสูตร 3 เดือนแสน 4 เดือนล้านของอาจารย์วีบกับอาจารย์ทอมเนี่ยเขาได้วิเคราะห์มาแล้วค่ะว่าคนที่ยังไม่ใช่ Giffarine เนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ
แล้วก็เหมือนกับหากุญแจให้ท่านสามารถไขได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่ท่านจะไปชวน หรือคนที่กำลังทำงานในตำแหน่งต้องเรียกว่า Silver Star หรือ Gold Star หรือ Mercury หรือ Jupiter เนี่ยท่านน่ะยังไม่ได้มีรายได้มากมายที่จะไปชูให้เขาเห็น
ครับ
แต่ถ้าเกิดท่านมีวิธีการและมีแนวคิดที่อธิบายให้คนเห็นได้ คนจะเดินตามท่านมาได้นะคะ หลักสูตรนี้ดีนะคะ เราจะมีอีกครั้งเมื่อไหร่คะอาจารย์เอก
ครับ กลางเดือนสิงหาเนี่ยมีอีก3ที่นะคุณหมอตั้งแต่กลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปอีก 3 จุดครับ
เท่าที่หมอทราบเนี่ยเราจะมีงาน Key to Success ค่ะ
วัน
ของกรุงเทพนี่วันอาทิตย์นี้นะคะ
อาทิตย์นี้
4 สิงหาใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านมีบัตรแล้วใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีที่กรุงเทพเลยนะคะอาจารย์เอกน่าจะเป็นศูนย์สำโรงก่อนค่ะ
ครับใช่ครับ ครับผม
นะคะ หมออยากให้ทุกท่านได้ลองเข้าไปศึกษา และอยากให้เข้าไปทั้ง 3 วันด้วยค่ะ
ครับนั่นก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ธุรกิจ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นะครับที่ท่าน ใช้บริการอยู่ว่าจะมีหลักสูตรนี้ on tour มาถึงศูนย์เราได้วันไหนเขาจะมีคิวอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรการอบรมผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดท่านคิดว่าท่านรวบรวมทีมงานได้ แล้วก็มีการแจ้งความจำนงไปยังศูนย์ธุรกิจของท่านว่าศูนย์ของเราน่าจะมีการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ซะหน่อยนะ พี่มีทีมงานอยู่ประมาณสัก 5-6 คน ลองไปรวมกับอีกทีมหนึ่งอีกซิอีกทีมหนึ่ง 5-6 คน ให้ศูนย์ลองเป็นเจ้าภาพในการจัด เรามีหลักสูตร 3 แบบครับคุณหมอ พื้นฐานสำหรับคนที่อยากแนะนำผลิตภัณฑ์แบบง่ายๆ อันที่ 2 คือหลักสูตรเฉพาะทาง เช่น คนที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ เกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณ เกี่ยวกับเรื่องของข้อเรื่องของกระดูก อันนี้เป็นหลักสูตรเฉพาะทาง ส่วนหลักสูตรเข้มข้นเนี่ยเราจะสอนเทคนิคการนำเสนอครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราจะพูดยังไง จะตอบคำถามผู้มุ่งหวังยังไง เวลามีการเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันในท้องตลาดเนี่ยของเรามีคุณสมบัติที่เด่นกว่าอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นมากขึ้น
ที่เป็นหลักสูตรของอาจารย์เป้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะต้องเรียกว่า on tour ในภูมิภาคด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลด้วยค่ะ
ครับ ต่อมาครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความคึกคักได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ลืมเลยหรือยังคะเรามีนัดกันที่อังกฤษ ไหนใครจะไปอังกฤษกับหมอบ้างคะ
ครับ
โอ้เยี่ยมมากไหนปรบมือได้ใครอยากไปขอให้ได้ไปทุกท่านเลยนะคะ
นี่แหละครับ ครับ แล้วต้องบอกว่า Fantastic England เนี่ยนะครับ Fantastic ที่เราจะพาไปทัวร์ที่ลอนดอนเนี่ย เป็นจุดหนึ่งที่ทุกๆ ครั้งที่มีการประชุมกลุ่มย่อย ทุกๆ ครั้งที่มีการประชุมประจำเดือน หรือประชุมประจำสัปดาห์ของศูนย์ธุรกิจเนี่ย ผู้นำเขาจะพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวประเทศอังกฤษกันอยู่เยอะพอสมควร และเราก็มีเสื้อยืดสวยๆ เท่ๆ นะครับ ออกมาหลายๆ ท่านก็ใส่แล้วนะครับ เสื้ออันนี้ก็เป็นเสื้อที่คนใส่เนี่ยเหมือนว่าพร้อมที่จะขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ ใครใส่เสื้อตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขลังนะคุณหมอนะจะมีโอกาสติดไปแล้ว 80% นะครับ 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างบรรยากาศนะครับ
<laughs> มีนั่งแถวหน้าด้วย
สร้างบรรยากาศในการที่จะไปท่องเที่ยวที่ประเทศอังกฤษด้วย
ค่ะ
หลายท่านอยากรู้กติกา โอ้ก็ไม่ยากนะครับ กติกาเนี่ยเราลงในเส้นขอบฟ้าตลอด แล้วก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่บริษัทนะครับ ถ้าเกิดท่านยังสงสัยกติกาในการแข่งขันนะครับ ส่วนวิธีการทำงาน เราอาศัยว่าเราดูคนที่เขาเคยติดการแข่งขันเกาหลี ติดการแข่งขันปักกิ่งนะครับ เข้าไปกับเราเนี่ยทุกคนจะพูดว่าไม่ยากนะครับ แต่เขามีเทคนิคการทำงาน เราก็เคยได้มีโอกาสนำเสนอกันแล้ว
ซึ่ง Fantastic England เนี่ยมันจะพ้องกับการทำงานที่อาจารย์วีบกับอาจารย์ทอมสอนนะคะ
ใช่ครับ
3 เดือนแสน 4 เดือนล้าน เราเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราพบว่าเราซอยเป้าหมายค่ะ ถ้าท่านมองว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 100,000เนี่ยมันเยอะ
ครับ
ถ้าลองซอยเป็นวันเนี่ยมันจะเหลือแค่ 2-3 พัน PV และ 2-3 พัน PV ต่อวันเนี่ยในการทำงานของคนที่ทำงานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะ เพราะมันไม่ได้หมายความว่าคนคนเดียวต้องขายทั้งหมดใช่ไหมคะ เรานับยอดของคนที่เรามาชวนเป็นนักธุรกิจใหม่ นับยอดของตัวเราเอง นับยอดของ Silver Star และ Bronze Star ได้ด้วยนะคะ
ครับผม ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้โปรแกรมเราก็อย่าลืมว่าไฮไลท์ของอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับลอนดอนอายพระราชวังบักกิงแฮม พวกนี้เราเคยพูดกันไปแล้ว แต่ท่านก็น่าจะเอาไว้ไปเล่าได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณหมอสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนฮะ นั่นก็คืองาน Giffarine Expo นะครับประจำปี 2013 ก็ต้องบอกว่างานนี้ก็มีความแตกต่างจากทุกๆครั้งด้วยใช่ไหมคุณหมอ
คือจริงๆแล้วทุกปีเราจะจัดที่ไบเทคเดือนกันยาใช่ไหมคะนะคะแต่เผอิญกันยายนเนี่ยไบเทคเขาไม่ว่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีเอ็กซ์โปทุกภูมิภาคสำหรับกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปทั้งภาคเหนือตอนบนตอนล่างภาคใต้ตอนบนตอนล่างภาคตอนออกแล้วก็อีสานอีก2ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็คิดว่าเป็นการพานะคะต้องเรียกว่าเอ็กซ์โปสินค้าใหม่ๆ
ครับ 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 ครับ
ที่จะออกมาในชุดนี้นะคะ
คือ สินค้าใหม่ที่พูดไม่ใช่เป็นสินค้าของเดือนมีนาคมนะครับแต่สินค้าที่ท่านยังไม่รู้จักและกำลังจะเปิดตัวในเดือนกันยายนนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่ไปงาน
สินค้าที่ท่านยังไม่รู้จัก ค่ะ
Expo ครั้งนี้เนี่ยของเดิมที่เรามีทำตลาดอยู่เรียกว่าเป็นสินค้าไฮไลท์ขายดีของ Giffarine เนี่ยเราก็จะยกคาราวานของสินค้าของเราไปด้วยส่วน
ไปด้วยค่ะ
New Product ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยาเราจะไปเปิดตัวกันที่นั่นนะครับแล้วก็วันนี้เราสรุป New Product ของเดือนกันยาไปหลายรายการแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหมีหลายๆตัวที่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นและก็น่าสนใจด้วยนะครับแล้วมาดูตารางกันดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าเราเตรียมความพร้อมกันไว้ก่อนเดือนนี้จะเข้าสู่เดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาตลอดทั้งเดือนเนี่ยท่านก็เตรียมตัวได้เลยว่าเราจะไปพูดคุยชวนคนไปเที่ยวงาน
น่าสนใจมากค่ะ จริงค่ะ
Expo นี้ยังไงนะครับ
หมออยากให้ท่านลองศึกษา3เดือนแสน4เดือนล้านก่อนนะคะเพราะมันเป็นวิธีเปิดใจ
ครับ ครับ
นะคะและเมื่อเปิดใจแล้วเนี่ยคนทั้งหมดที่เราเปิดใจได้เนี่ยเราพามาในงาน Expo ของเราค่ะ
ครับเริ่มจากวันที่8วันอาทิตย์ที่8กันยานะครับ
ค่ะ กรุงเทพเลย
ครับไปที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับอาทิตย์ที่15กันยานะครับหอประชุมกาญจนาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่จังหวัดขอนแก่น22กันยาเราไปที่ระยองนะครับ29กันยาไปที่สงขลา6ตุลาไปพิษณุโลก13ตุลาไปสุราษฎร์ธานีแล้วก็20ตุลาไปที่เชียงใหม่นะครับบัตรราคาเพียง100บาทเท่านั้นวงเล็บครับคุณหมอ100บาทนี่รวมอาหารกลางวันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
นะคะ
โอ้โหนี่นะครับปรบมือดังๆได้นะครับ
ค่ะ หมอคิดว่ามันจะเป็นระบบสนับสนุนที่ทำให้ทุกภูมิภาคเนี่ยเราไปหาท่านถึงภูมิภาคเนี่ยคิดว่าจะทำให้ท่านเนี่ยพาผู้ที่สนใจมาเข้าร่วมได้นะคะจะมากจะน้อยอย่างไรวันนี้หมอก็ยืนยันนะคะว่าธุรกิจของเราเนี่ยสินค้าเป็นหัวใจนะคะถ้าไม่มีการใช้สินค้าอย่างเหมาะสมเครือข่ายจะไม่สร้างเม็ดเงินเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะงั้นความรู้เรื่องสินค้าจึงเป็นหัวใจสำหรับพวกเราชาวกิฟฟารีนทุกคนค่ะ
ครับนี่ถามว่าเราไปในงานนี้อันดับแรกเลย100บาทเท่านั้นแต่มีอาหารกลางวันด้วยไม่พอคุณหมอบอกว่า
ค่ะ
เอาบรรยากาศสนุกสนานซะหน่อยดีไหมหางบัตรคุณหมอก็ยังอุตส่าห์มีรางวัลหางบัตรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาหางบัตรที่เราซื้อใบละ100บาทเนี่ยมาลุ้นรับรางวัลต่างๆมากมายเลยทีเดียวทีนี้ถามว่าในงานเราจะมีอะไรบ้างคุณหมอเราจะมีแน่นอนที่สุดออกบูธนิทรรศการมีเวทีมีการนำเสนอแล้วเราจะมีการเสวนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับ
คือครึ่งเช้าเนี่ยเราจะดูเอ็กซ์โปรอบๆนะคะ
ครับ
ในห้องนิทรรศการแต่เราจะมีห้องประชุมย่อยให้
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มีหัวข้อที่สำคัญนะคะอย่างเช่นน้านายก็อาจจะมาพูดเรื่องว่าถ้าอยากไปอังกฤษต้องคิดยังไงต้องคำนวณคะแนนยังไงเตรียมทีมงานยังไงหรืออาจารย์เป้อาจจะมาพูดว่าไฮไลท์ของการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ได้ผลจริงๆเอาตรงไหนหรืออาจจะเป็นบูธที่เวียนกันไปเวียนกันมาที่เราจะได้ดูนะคะซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยครึ่งเช้าเนี่ยท่านจะสามารถพา
ครับ
downline ทัวร์ได้
ครับ
รอบๆหลังจากนั้นก็รับประทานอาหารกลางวันตามอัธยาศัยหิวตอนไหนก็ทานตอนนั้นและช่วงบ่ายก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่ค่ะนะคะซึ่งเราจะเน้นการเสวนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เป็นหลักไม่มาบรรยายแล้วนะไม่มานั่งพูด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 ยาวๆนะคะแต่จะเป็นบรรยายแล้วเราก็จะมีตัวอย่างจริงของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเราเตรียมเป็น
ครับ
testimonial ไว้แล้ว
ใช่ครับ
มาเล่าให้ฟังด้วยว่าเขาได้ลองใช้เนี่ยเขาลองใช้ก่อนท่านไปเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศในวันนั้นก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับทุกท่านนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูการปรับตัวของพวกเรานะครับเวลาเราบอกว่าปรับตัวนี่ต้องบอกว่าในส่วนของบริษัทเนี่ยสตาฟเองพนักงานทุกคนก็ต้องปรับตัวให้ทันกับโลกการแข่งขันด้วยเหมือนกันสำหรับนักธุรกิจ Giffarine นะครับสิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือการเรียนรู้เครื่องมือทางการตลาดใหม่ๆแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ Giffarine มีเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะใช้อยู่แล้วบางท่านอาจจะโอ้ย Giffarine มีอันนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับอันที่ส่วนที่2ก็คือการพัฒนาทักษะและก็ความสามารถของตนเองอยู่ตลอดเวลาคนของ Giffarine จะมีความน่ารักนะครับอยู่ตลอด17ปีกว่าๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าคน Giffarine ชอบเรียนครับคน Giffarine เนี่ยชอบเรียนเวลาเราเชิญอาจารย์มาสอนเนี่ยวิทยากรทุกคนจะบอกว่านักธุรกิจ Giffarine น่ารัก
ตั้งใจเรียนมากที่สุดค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับสนใจแล้วก็ฟังดูแววตาแล้วดูแบบว่ากระหายความรู้เขาพูดกันเขาชมนะครับเขาชมนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็พยายามทักษะตรงนี้เนี่ยเราเรียนรู้ได้หลายรูปแบบนะครับอันดับแรกเลยก็คือสื่อต่างๆที่บริษัทมีท่านอาจจะมาที่โรงแรมอินทราเป็นประจำแล้วเรามีโบรชัวร์ที่เป็นข้อมูลของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลายๆอย่าง
ตอนนี้เราเจาะแต่ละอย่างเลยนะคะมีโบรชัวร์ของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มโดยละเอียด
ครับ ครับอันนี้ก็สามารถนำมาใช้พัฒนาตัวเองได้นะครับส่วนที่3นี่เขาเรียกการสร้างพลังแล้วก็สร้างบรรยากาศในทีมงานครับแล้วก็รวมถึงสายสัมพันธ์ในทีมงานด้วยเขาบอกไตรมาสที่3เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
ทีมไหนพลังดียอดจะดีไปด้วยครับคุณหมอ
ใช่ค่ะหมอจะบอกว่าไตรมาส3เนี่ยต้องอาศัยพลังและบรรยากาศสูงสุดจริงๆนะคะเพราะว่าตลาดข้างนอกซึมถ้าท่านซึมตามตลาดเนี่ยท่านจะกลืนนะคะแต่ถ้าเผื่อเราเนี่ยทำบรรยากาศให้คึกคักมีพลังตื่นเต้นผู้คนก็จะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
ครับ ครับ
Giffarine เหรอเกิดอะไรขึ้นกับทีมงานนี้เหรอทำไมเขาดูมีความสุขจัง
ครับ
เราไปมีความสุขกับเขาด้วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหมออยากจะบอกว่าอาจารย์เอกก็ทราบดีนะคะคนของ
ครับ ครับ
Giffarine น่ารักแต่บางทีเนี่ยเรายังขาดบรรยากาศของการสร้างพลังท่านว่าจริงไหมคะ ไหนท่านลองทำหน้าตามีพลังให้หมอดูหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
นะสู้ไหม นะถ้าเราสู้ต้องมีพลังอยู่เสมอเดินไปตรงไหนให้พลังมันแผ่จากเราออกไปเลยนะคะ
ครับ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าการดูแลลูกค้ารักษาลูกค้าหรือผูกใจลูกค้าอันนี้เราหมายถึงสมาชิกผู้บริโภคครับคุณหมอเขาบอกว่าผู้บริโภคยุคนี้วันนี้มีสื่อพุ่งเข้ามาหาเขาถึงที่บ้านคุณหมอนั่งอยู่ดีๆในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็มีข้อความเข้ามาว่าไอ้นั่นเซลล์ไอ้นี่เซลล์ถึงเวลาปั๊บก็มีใบปลิวส่งมาที่ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านว่าห้างนู้นห้างนี้เนี่ยอันนี้ลดราคาอันนั้นลดราคาเพราะฉะนั้นสมาชิกที่เป็นผู้บริโภคของท่านแม้ว่าเขานั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีสื่อจากธุรกิจอื่นๆที่เป็นค้าปลีกหรืออะไรก็ตามพุ่งเข้ามาหาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเองเขาบอกว่าถ้าเราผูกใจเขาไว้ได้เนี่ยเขาก็ไม่ไปไหนคุณหมอแต่เล่าให้ฟังว่าอยู่เฉยๆทุกวันนี้คนอื่นก็วิ่งเข้ามาขโมยตัวเขาไปนะครับไม่ใช่ขายตรงนะฮะหมายถึงว่าสินค้าหรือการบริการอื่นๆเพราะฉะนั้นถามว่าเรามีเครื่องมือทางการตลาดอะไรแน่นอนท่านคงรู้อยู่แล้วว่าเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Giffarine เข้าไปเนี่ยท่านก็จะได้รู้ว่าเรามีธุรกรรมอะไรบนโลกอินเทอร์เน็ตให้ท่านได้เข้าไปใช้บ้างครับ
ไหนใครได้เปิดดูเว็บไซต์ของ Giffarine แล้วบ้างคะหมอขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
มีอยู่พอสมควรเลยนะครับ
พอสมควรค่ะ
แล้วก็มีเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งคือ giffarineshopping.com นะครับอันนี้สำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ตอนแรกเราก็กังวลใจครับคุณหมอว่าเอ๊ะคนส่วนใหญ่นะจะชอบซื้อของแบบ participate กับคนหมายความว่าติดต่อกับคนขายแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโลกออนไลน์ก็มีคนสั่งซื้อสินค้าด้วยเหมือนกันนะครับ
คือหมอไม่ได้กังวลมากนะคะหมอคิดว่าการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย ภายใต้รหัสสมาชิกที่ทุกท่านมีเนี่ยนะคะ
ครับ
ณวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกจะซื้อไม่ได้
เพราะ ว่าไม่ใช่สมาชิกจะซื้อไม่ได้แต่หมอคิดว่าคือสมาชิกของเราเขามีที่ซื้อเยอะอยู่แล้วมีศูนย์บริการมี
ครับ ครับ
Delivery แต่คิดว่าเราเตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับคนที่เขาเนี่ยยังไม่มีเวลา
ใช่ครับ
นะคะหรืองานเขายุ่งเราเตรียมเอาไว้แล้วก็เป็นที่ที่สำหรับคนที่สนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาได้ค่ะ
ครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับเพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ Giffarine แน่นอนที่สุดครับยังมีอีกมากมายนะครับ ดังนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับ